กรุงเทพมหานครเสนอรายการ นักผจญเพลิง ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า
นอกเหนือจากภารกิจพิชิตภัยแล้วเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะดูแลชาวกรุงเทพมหานครให้อยู่อย่างมีความสุขและปลอดภัยค่ะ ทางสปภเองยังเน้นสร้างความพร้อมและวินัยให้อยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัยไปติดตามชมกันค่ะ
ในการดำเนินภารกิจของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สิ่งหนึ่งที่จำเป็นต่อการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยอย่างได้ผล คือจะต้องทำให้ประชาชนมีความระมัดระวังในการดำเนินชีวิต หรือป้องกันตนเองจากไฟไหม้ ตลอดจนมีส่วนร่วมในการดูแลความปลอดภัย และเฝ้าระวังภัยให้กับตนเอง ชุมชน รวมถึงอาคารสถานที่ต่างๆ ภายใต้ ห้า ภารกิจหลักคือ หนึ่ง การจัดระเบียบดี หมายถึงการป้องกันติดต่อลุกลาม โดยจัดระเบียบให้การเก็บรักษาวัสดุข้าวของต่างๆ ที่น่าจะเกิดไฟไหม้ได้ง่าย ทั้งภายในและนอกอาคาร โดยเฉพาะประเภทที่เป็นเชื้อเพลิง สอง การตรวจตราซ่อมบำรุงดี หมายถึงการกำจัดสาเหตุในการกระจายตัวของเชื้อเพลิงและความร้อน เช่น การตรวจการรั่วไหลของเชื้อเพลิงต่างๆ พร้อมทั้งควบคุมดูแลมิให้เกิดการกระจายตัวของความร้อนและเครื่องทำความร้อนต่างๆ สาม การมีวินัยดี หมายถึงการปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวกับการป้องกันไฟไหม้ เช่น การติดตั้งเครื่องดับเพลิง ปฏิบัติตามป้าย เครื่องหมาย เช่น ป้ายห้ามสูบบุหรี่ สี่ ความร่วมมือดี หมายถึงการศึกษาหาความรู้ ความเข้าใจในการป้องกัน บรรเทา และระงับเหตุไฟไหม้ ซึ่งการใช้อุปกรณ์ดับไฟ ตลอดจนการฝึกซ้อมในการปฏิบัติตามแผนฉุกเฉินเมื่อเกิดภัยเป็นต้น และ ห้า รอบคอบและมีสติ หมายถึงการไม่ตกอยู่ในความประมาท โดยเฉพาะในการใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานก็ตาม ให้มีความรอบคอบและมีสติอยู่เสมอ เช่น ไม่ลืมถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน หรือไม่ทิ้งก้นบุหรี่ที่ยังไม่ดับลงในที่ที่อาจเป็นเชื้อเพลิงติดไฟได้เป็นต้นค่ะ
ห้าหลักปฏิบัติดังกล่าวค่ะ จะทำให้ประชาชน ชุมชน องค์กรและหน่วยงานต่างๆ นั้นมีความเข้มแข็ง มีความพร้อมสำหรับการรับมือกับภัยต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร